สารคดีวิทยุเรื่อง ธรรมนาวาวังเบ่งบานที่อำนาจเจริญ ตอนที่หนึ่ง ความเป็นมา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมศักดิ์ อนุราชเสนา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ เชิญพระราชกระแสและถวายกรอบ ธรรมนาวาวัง แด่พระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญณสถานศึกษาธรรมป่านาโศกหัง บ้านหนองดินดำ ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระราชยานวัชระชิโนภาส หรือพระอาจารย์ต้นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ธรรมนาวาวัง หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรม ธรรมนาวาวัง ซึ่งประกอบด้วย หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และหลักอริยสัจสี่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย สำหรับภาพพระราชทาน ธรรมนาวาวัง หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ หนึ่ง อธิษฐานจิตเข้าถึงพระรัตนตรัยด้วยบทระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำย้ำซ้ำซ้ำ สอง พิจารณากาย ท่องธาตุกรรมฐานสี่ และพิจารณากายหกขั้นตอน จนกว่าจิตจะยอมรับความจริงจากภายในว่า ร่างกายเป็นธาตุสี่ตามความเป็นจริง สาม กำหนดดูอารมณ์เกิดดับย้ำย้ำซ้ำซ้ำอยู่เสมอ สี่ ทำความเข้าใจอริยสัจสี่กับอารมณ์ที่เกิดดับบนจิตใจและจับอารมณ์ลงขันธ์ห้า พร้อมกับกำหนดรู้ขันธ์ห้าเกิดดับผ่านอริยสัจ ทำย้ำย้ำซ้ำซ้ำจนกว่าจิตจะเกิดความรู้แจ้ง ซึ่งภาพวาดพระราชทาน พร้อมคติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นแนวทางการปฏิบัติตามหลักของพระราชยานวัชระชิโนภาสหรือพระอาจารย์ต้น จุตินัท จันลุทิน สวท.อำนาจเจริญ นำเสนอ